กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ บนล่างนะครับ แนวทางชอบส่วนตัวนะครับ 3 ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม ให้มา 1 ชุดนะครับ 540 540 540 นะครับ 2 ตัวบนล่างนะครับท่านผู้ชม 40 64 65 69 40 64 65 69 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 1 เมษายน 65 นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 65 นะครับ เลขคนในนะครับ เลขมาแน่ 100% นะครับ เลขคนในนะครับ 3 ตัวนะครับ ให้มา 3 ชุดนะครับท่านผู้ชม 738 307 159 738 307 159 2 ตัวนะครับ 38 07 59 75 38 07 59 75 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 1 เมษายน 65 นี้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 65 นะครับ ช้างน้อยผ่าลายนะครับ ช้างน้อยนะครับ บนล่างนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม 65 56 65 56 65 56 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ช้างน้อยผ่าลายนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับ งวดนี้มันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับปลดหนี้ปลดสินทุกทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ